อยากไปที่ฝีใจคนดีดอกไม้อยู่ที่ใดก็ดอุดงนาจะเป็นดอกไม้ที่วิวานในแจดัจนหรือเป็นดอกไม้อยู่ข้างทางก็ดีเพราะสุดท้ายมันก็คือดอกไม้ที่ครยต่อใครเฝ้วัดเพื่อเชยชมแต่คุณค่าของมันจะเพิ่มขึ้นลดลงก็อยู่นั่นง มันเติบโตในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจะเป็นดังใจเราได้ทุกทีอย่างคนมั้นบอกว่าสิ่งนี้หรือมันอาจดีแค่เพียงเขาเองถ้ายากดังอยาได้ไปคิดว่าในชีวิตจะต้องมีที่ดีที่สุดเพราะคำว่าดีที่สิแต่คน มันอยู่ี่ใจมองตนอินดีคุณข้าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคุณหยนนดอกไม้ทางทางถนนแค่มองจากคนที่ชอบก็ว่าสวยชีวิตของคุณก็ด้วยเธอดูสดสวยเมื่อนมงมอง ก,ก็ดูไรค่ะถ้ากี่แห่งนั้นไม่ควรคู่เราตอนเคยคิดว่าตัวเองไม่ได้ระรู้สมบูรณ์เหมือนใคร แต่มาวันนี้ก็เพิ่งเข้าใจไม่มีใครหลจะถูกใจคนทั้งโลกอย่างดอกไม้ที่ราคาแกงก็เหี้ยวเฉาถูกมันแดนกัดกินได้เหมือนกันหรือเป็นดอกไม้อยู่บนภูเขาสูงชันพอผ่านนานวันก็โรยลงสู่พื้นบางสิ่งนั้นฉันเคยว่าดีพอผ่านนานปีก็มีอื่นใดมาทดแทนยังคนเราวันนี้สู สวยงามสุดแสนกลับเปลี่ยนแปลงเมื่อสวยเชอราคุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคนณเป็นดอกไม้ข้างทางถนนหากมองจากคนที่ชอบก่ว่าสวยชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา บางครั้งก็ดูไรค่าถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา คุณค่าของแตลอยอยู่ที่การให้ค่าของคุณเป็นดอกไม้ข้างทางถงนนหากมองจากคนที่โชกวว่าสยอย็งชีวิตของคุณก็ด้วยคุณจะดูสดสวยเมื่อคนมองมาบางครั้งก็ดูไร้ค่า ที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เราจึงเป็นคําถามมานานแสนนาน,านว่าใครกัน,นได้สวยงามลึมแต่สุดท้ายจงจําไว้คนเราทั้งหมดงามเมือเท่ากันบางคนนั้นก็สวยงามจากใจบางคนใช้คําพูดได้สวยงาม บางคนมีรูปร่างที่งดงามสุดท้ายก็ปังอยู่ที่ใครจะเข้าใจเพราะชีวิตมันเป็นของเราจงพาตัวเราไปยังที่ที่คู่ควรเข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวนอย่าแปรปรวนกับคำพูดของคนเพราะสุดท้ายนาตา,าประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ความงามของมัน อยู่ที่ใครนั้นจะเติบโตในที่ของ